ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะคะ กับ รถอีแตนของอู่อนันต์การช่างนะคะ วันนี้ ก็ได้นำมาออกคลิปกันนะคะ เป็นรถอีแตน6ล้อไม่ดำนะคะ รุ่นนี้ บิ๊กจัมโบ้ค่ะ รุ่นท็อปเลยนะคะ คันหน้าเพลาท้ายอีซู115นะคะ กระทะชุบเกรดโครเมียมเลย ก็พร้อมที่จะออกผจญภัยกันแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่ลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆเลยนะคะสำหรับ รถอีแตนรุ่นนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆความไว้วางใจนะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจรถอีแตนนะคะ รถเกษตร ไว้ใช้งานนะคะ ก็ขออีแตนอู่อนันต์การช่างเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกของท่านนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะกับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ